วันนี้ทางผู้จัดขอหยิบยกความรักครั้งแรกของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าที่มีต่อเจ้าคุณพระประยูรวงศ์หรือเจ้าจอมมารดาแพร ซึ่งทางผู้จัดขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าเจ้าจอมมารดาแพรค่ะ ก่อนที่จะได้เล่าไปถึงความรักครั้งแรก ขององค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้าจอมมารดาแพรนั้น มาฟังประวัติของเจ้าจอมมารดาแพรก่อนค่ะ คุณแพรหรือเจ้าจอมมารดาแพร เกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นบุตรของ เจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ หรือวรบุญนาค เกิดกับท่านผู้หญิงอิ่มสุรวงศ์ไวยวัฒน์ เรามาฟังเรื่องราวของเจ้าคุณจอมมารดาแพรพระภรรยาที่รัชกาลที่ห้าทรงจีบ แต่ก็ถูกขัดขวางโดยผู้ใหญ่ ขณะที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีจิตปฏิพัทธ์ ต่อเจ้าจอมมารดาแพรหรือคุณแพรในตอนนั้นทรงดำรงพระอิสริยยศ เป็นพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ทรงมีขั้นตอนความรักครั้งแรก เป็นขั้นตอนความรักเฉกเช่นสามัญชนทั่วไป และถือว่าเป็นขั้นตอนความรักที่สมบูรณ์ที่สุด คุณแพรถวายตัวเข้ารับราชการ ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่ออายุ สิบสาม ปี อยู่ในอุปการะของพระองค์เจ้าหญิงโสมาวดี พระราชธิดาของรัชกาลที่สี่ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ทรงมีพระชนมายุได้ สิบห้า พรรษา ต้องเสด็จออกจากพระราชสำนักฝ่ายใน ตามประเพณีวัง จึงทำให้ไม่มีโอกาสรู้จักคุณแพร ณ ขณะนั้น ครั้งแรกที่พระองค์ทรงได้พบคุณแพร เนื่องจากคุณแพรได้ตามเสด็จ พระองค์เจ้าหญิงโสมาวดี ไปชมละครที่วังหน้า ครั้งนั้นเล่ากันว่า ทรงพอพระทัยคุณแพร ตั้งแต่ทอดพระเนตรเห็น หลังจากวันนั้น ก็ทรงพยายาม หาโอกาสที่จะพบคุณแพรอีก แม้จะยากลำบาก เพราะกีดด้วยขนบประเพณีฝ่ายหน้าฝ่ายใน แต่ก็ทรงขอร้อง พระองค์หญิงโสมาวดี ให้พาคุณแพร ออกงานพิธีต่างๆ เพื่อจะได้ทรงเห็นหน้าบ้าง นอกจากนี้ยังทรงใช้วิธีให้พ่อสื่อเข้ามาติดต่อ พ่อสื่อของพระองค์ก็คือ พระอนุชาพระองค์น้อยๆ ซึ่งยังทรงสามารถเข้านอกออกในพระราชสำนักฝ่ายใดก็ได้ เช่น สมเด็จเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี สมเด็จเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ และพระองค์เจ้ากมลราชเลอสัน พระอนุชาทั้งสามพระองค์ ก็จะทรงรับสั่งชวนคุณแพรไปนู่นไปนี่ บางครั้งก็ทรงใช้ให้พระพี่เลี้ยงนำของกำนันมาประทาน เกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณแพรได้เล่าไว้ว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า โปรดให้พระพี่เลี้ยงชื่อกลาง นำหีบน้ำอบฝรั่ง เข้าไปประทานหีบหนึ่ง หีบน้ำอบฝรั่งที่ประทานนั้นทำเป็นสองชั้น เปิดฝาออกถึงชั้นบน จะมีพระรูปฉายวางไว้ในนั้น เปิดถึงชั้นล่างต่อลงไป มีน้ำอบฝรั่งสองขวด กับสบู่หอมก้อนหนึ่ง ในส่วนตัวคุณแพรนั้น เมื่อรู้ตัวว่าเป็นที่สนพระทัย แม้จะมิได้กล่าวออกมาเป็นวาจา แต่ก็พอคาดเดาได้ว่า มีทั้งความพอใจ และความเขินอายตามประสาสตรีสาว แต่ความพอใจน่าจะมีอำนาจเหนือกว่า เห็นได้ชัดก็ตอนที่เรื่องราวการพบปะของทั้งสองฝ่าย ล่วงรู้ไปถึงหูผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง คือเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ เสนาบดีชั้นผู้ใหญ่ ผู้เป็นปู่ของคุณแพร มีคำสั่งให้ท่านผู้หญิงอิ่มมารดา มารับคุณแพรกลับบ้าน ก่อนจะจากกันครั้งนั้น สมเด็จเจ้าฟ้าชาย ทรงขอให้ พระองค์หญิงโสมวดี ช่วยเหลือให้ได้พบกันอีกครั้ง คุณแพรเล่าถึงการพบกันครั้งนี้ว่า เป็นแต่รันทดกำสลดโศก หากหาได้ปรึกษาหารือ คิดอ่านกันอย่างไรไม่ เมื่อกลับไปอยู่บ้านครั้งนั้น คุณแพรก็ปฏิญาณกับตนเองว่า จะไม่ขอมีชายอื่นเด็ดขาด แม้ผู้ใหญ่จะบังคับให้แต่งงาน ก็จะหนีมาอยู่กับสมเด็จเจ้าฟ้าชาย ส่วนทางด้านสมเด็จเจ้าฟ้าชาย ก็น่าจะนับได้ว่า ทรงมีโอกาสพบความทุกข์เกี่ยวกับความรักเป็นครั้งแรก ในพระชนชีพของพระองค์ ชาววังที่รู้เห็นเหตุการณ์ครั้งนั้นเล่าว่า พอเจ้าคุณพระประยูรวงศ์ต้องกลับไปอยู่บ้าน สมเด็จเจ้าฟ้าชายก็เฝ้าแต่ซึมเศร้าโศกไม่เป็นอันเสวยหรือเข้าเฝ้าทุกข์ของพระองค์เจ้าแตกต่างจากทุกข์ของสามัญชนก็คือเป็นทุกข์ที่สามารถแก้ไขได้ และเป็นทุกข์ที่มีผู้ช่วยเหลือและแก้ไขให้อย่างรวดเร็วเรื่องความทุกข์ของพระองค์ท่านในครั้งนี้ ทรงได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าจอมมารดาเที่ยงซึ่งเป็นเจ้าจอมคนโปรดในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเจ้าจอมมารดาเที่ยงรับอาสาที่จะนำเรื่องขึ้นกราบบังคมทูลให้ทรงทราบ และความทุกข์ของสมเด็จเจ้าฟ้าชายก็ได้รับการปัดเป่า เมื่อสมเด็จพระบรมราชนกทรงพระเมตตา ตรัสขอคุณแพรต่อเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ความรักของทั้งคู่กลับสู่ความสดชื่นราบรื่นอีกครั้งสามารถติดต่อส่งของถึงกันและกันโดยไม่มีใครคอยห้ามปรามคงรอคอยการกลับจากราชการของเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ ซึ่งเป็นบิดาของคุณแพรเพื่อจะได้ทำพิธีสมรสในพิธีส่งตัวไปยังตำหนักสวนกุหลาบที่ประทับของสมเด็จเจ้าชายนั้นเป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกาคุณแพรพรรณนาถึงบรรยากาศและความรู้สึกครั้งนั้นว่าเดินออกไปทางประตูราชสำราญเหมือนกระบวนแห่พระนเรศวร พระนารายณ์ มีคนถือเทียนนำหน้าและถือคบเรียงรายสองข้างทาง มีคนตามหลังเป็นขบวนใหญ่ พวกชาววังก็พากันมานั่งดูแน่นทั้งสองข้างทางอายจนแทบจะเดินไม่ได้ หากเป็นบทละครเมื่อได้แต่งงาน ก็เป็นการจบแบบ happy ending แต่ในชีวิตจริงการแต่งงาน เป็นการเริ่มต้นของหลายๆเรื่องราวของชีวิตคู่ซึ่งอาจจะมีทั้งทุกข์และสุข เฉกเช่นเดียวกันเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้ากับคุณแพรก็ไม่ได้จบลงแค่เพียงการแต่งงาน แต่มีอีกหลากหลายเรื่องราวของท่านซึ่งหากมีโอกาสทางผู้จัดจะหาโอกาสนำเสนอค่ะ ท้ายสุดนี้ทางผู้จัดกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังหากมีข้อมูลใดผิดพลาดทางผู้จัดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ